พาไปตัดกล้วยต่อพี่น้อง ไปตัดกล้วยนะคะ ตัดกล้วยต่อ ตัดกล้วยต่อจังไหน มาอีหยังอันนี้แดงๆ พาไปตัดกล้วย ตัดกล้วย มานี้ หน่วยมะนาว มะนาวหล่นพี่น้องเป็นกองๆอยู่พุ่น มาแล้วเสียงรถลูกก็มาแล้ว ลุงมาตัดกล้วย ใบเตย เตยหอม อุ้ยมันแตกเลยตอนนั้น ก็ถือหลายอันเทมีดนั่น ตัดออกเลยการมันกัดตัดออกให้หมด เอาออกไปทางพุ่น
น้ำที่ไป
เครือกล้วย <laughs> กล้วยเครือต้นมันเตี้ยหลายมันอันนี้เอ็นลงมา ตั้งขี้ดินเลย มีตัดชึบเลยนั่นให้มันนอนลงเลย หักกระซังมัน ได้บ่ ยางมันตีย่อยใส่เจ้าของบัดนี้ ตัดทางนี้นำ เออ ต้นมันกระดิ่งขึ้นบัดนี้เอาขึ้นมาได้อยู่บ่ ว้ายเครือแตกหน่วยแตก เอาเบิ่งเอาเมื่อบ่ได้พี่น้อง <laughs> ของเลยสิหล่ม โอ้บ่แม่นมันสุกคาเครือแล้วบัดนี้
บ่
คิดว่านะโอ้ยสุกแล้วนี่นี่เหลืองๆนี่สุกหมดเลยนี่เน่าแล้ว
มันเน่าแต่มันแตกซะมันตีละ
โอ้ยเอาไม่ได้ โอ้ โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้
มาอะไรนี้
เฮ็ดจังได๋สิเอาเมื่อใดพี่น้องจ้า
เมื่อเทละหวีเนี่ย
ลุงเราสิย่อยออก อุ้ยแฮงหวีใหญ่กว่าเครือบางหนึ่งหันอีก
ใหญ่ก็ยากเลยบัด
เออ
จับไป
จับเอ้ยเจ้าก็มมนคอยเนาะ
จับดีๆ เออเอาออกมาพี่ น้ำเนี่ยแซวเลย จับดีๆ เอาออกสักสองบีมกันนี่หรอก
ย่อยออกก่อน น้ำกล้วยย่อยใส่เสือผ้า ยางกล้วย อ้าวกล่องข่อยก็จักไปทางใดแล้ว
เห็นอยู่บ่กล้อง
เห็น จับไปนี่ บื้ยพี่น้อง หวีกล้วยไหม <coughs> ป๊าด
โอ้สมชื่อว่ากล้วยหอมหอมขนาดนี้
พุ่นนะ
หอมหอม
พุ่นนะหอมหอมมาสั่นเบิ่ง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 หวีมัน เบิ่งไอ้ระบบหวีมันนี่ บุ้ย พี่น้องเบิ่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 ง สะใจพอพุ่นนะหวีกล้วย
แล้วนี่หวีละ150
ตาย หวีกล้วย ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ สุดยอดขนาด ถือหน่วยตัวทั้งลุมเด้อ ถือหน่วยทั้งลุมเด้อ พุ่นน่ะพี่น้องบุ้ยหวี เอามาไก่ลายบ่เห็น ประมาณยับออกไปอีก วางไว้พุ่นน่ะอุ้ยกล้วยหวี อ่อนซ่อนหวีมัน นี่สุกแล้วนะ ย่อยใส่เจ้าของนั่นยางกล้วยนั่น หักแล้วนั่นตัวทั้งลุมมัน เอาเป็นยังคือไปถือแนวนั้นสิถือได้อยู่บ่บาด มือเจ้าของไหม
เนี่ย
มันค่าเครือมันนี่แล้ว เอาละเอาออกได้อยู่ งัดขึ้นทั้งเทิงงัดขึ้นทั้งเทิง
ว้าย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 
นั่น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 ว่าเบาแล้วบ่เสือ อุ้ยอ่อนซ่อนหวีมันพี่น้องพุ่นนะ ตาย เบิ่งนั่นหน่วยมันคูออกเก็บออกไง อย่าเปเปดเลยมันเน่ามันสุกค่าเครือแตกพร้อม แล้วพอตัดตั้งแต่มือข่อยมาเบิ่งพุ่นพอตัด ข่อยก็ว่ามันบ่ตึงแฮง โอ้ย คักกว่าเครือบางหนึ่งหันอีกพี่น้องเอ้ยเป็นไง สุดยอด
โอ้ย
โอ้หอม
หอมหอม
ยุงมียุงกัดนี่น่ะผากข่อยบ่
บ่
เอาเมื่อบ่ได้เลยพี่น้องต้องมาย่อยสลายออกแนวนี้ย่อยออกแนวนี้ยังค่อยสิเอาเมื่อได้ โอ้มาหอดแล้วเว้ย พุ่นน่ะ
หวีเล็กนะ
หวีหน่อยหวีเล็กหวีเล็กหวีสุด ว่าท่านสุดปานใด ครับ ยุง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 โอ้เลือดแตกชะๆเลย มาหอดละตี โอ
นี่ขนาดนี้ไปแล้ว
้ ขนาดหวีปลายนะนี่ เดี๋ยว ลูบหัวลูบ หน้าผาก โอ้
นี่ไป
หวีปลายนะนั่นนะ อ่ะ
ย่ำหลายเถื่อก็ได้หลายหวี
ตามตำราเพิ่นว่าบ่
นี่มัน นับเบิ้ง
มาเบิ่งบัดนี้ย่อยแล้วแล้วพี่น้อง พุ่นน่ะได้จักหวีพุ่นน่ะปุ้ยหวีใหญ่สุดพุ่นน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 10กับหวีไป
10กับหวีหน่อยนี่บ่
ตัวนี้เก้าหวีทั้งหมด
10กับหวีหน่อย10กับหวีหน่อยนั่นพี่น้องหวีไป บุ้ยพุ่นน่ะ หวีกล้วย
เดี๋ยวเอาออกไป ล้างทำความสะอาดถ้าก่อน ล้างอันนี้จะเอาเข้าไปว่างไว้
เอาอย่างทำความสะอาดยัง
น้ำเนี่ยล้าง
ล้างยังล้างกล้วยนี่นะเป็นบาติ
เอาก็เปื้อน ดินเปื้อนเศษไม้
มันบ่แม่นเศษไม้ได้มีแต่ใบไม้ทั้งนั้น
นั่นละ
กับไผสิไปผ่าล้างล่ะ เขาบ่ล้างนี่
เอามาล้างเอามาล้าง
<laughs> เอาไว้แนวนี้แล้วเขาสิล้างเฮ็ดหยังบ่ได้เอาไปขึ้นห้างเนาะ <laughs> หรือสิเอาไปขึ้นห้างบ่ <laughs> พุ่นน่ะอุ้ยพุ่นน่ะ
แล้วมึงยิบไปถือแล้วก็ยิบไปบ้าน
ออนซ่อน ออนซ่อนหวีกล้วย พุ่นน่ะ
ยิบเอากล้วยไป
ห่วย นี่สิหยิบไปแนวใดเดี๋ยวนี้
ย่างไปหยิบก็ถือไปหวีหนึ่งหันตัว
มาเบิ่ง นี่หวี เบิ่งสักก่อนเนี่ยติละ39 นาที40 นาทีนี่โฮดอีหยัง
เอากระถือไปถ่ายทำไปหุ่น อย่าไปโฮมกันอยู่หุ่นอีก
ล้างดินล้างอันนี้ออก เกลี้ยงไม่ลอยอยู่บัดนี้ มาเด้อพี่น้องผู้ใดสิเอา นี่โอ้หน่วยนี่เป็นตาอ่อนซ่อนแท้ มันสุกแล้วเด้นี่นี่ สุกแล้วโอ้ถือโทรศัพท์ข่อย มันสุกแล้วนี่พี่น้องนี่ เนี่ยมันกินได้แล้ว กินได้แล้วนี่ตัวนี้
หากินอะไรอีก
คลิปนี้มีแต่กล้วยล้วนๆพี่น้อง <laughs> ฝากสวัสดีสำนี้เนาะพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าอีกบ๊ายบาย